สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนา เมนูเด็ดพบกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันเพิ่งออกมาจากป่าค่ะ พี่ๆน้องๆ แล้วทีเนี้ยหลายๆท่านนะคะ รอชมเมนูเห็ดของวันว่าวันจะเอามาทำอะไรกินบ้าง วันนี้วันได้เห็ดเด็ดๆมาทำกิน มาชมกันค่ะว่าวันนี้ทำอะไรแล้วก็จะกินอะไรนะคะ เราได้เห็ดที่จะมาทำเมนูโปรดของวันคือนึ่งจิ้มแจ่วค่ะ เรา จะเอาเห็ดอะไรมานึ่งจิ้มแจ่วบ้าง อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่และเห็ดขอนสนนะคะ เห็ดหนังไก่ทำได้หลายเมนูค่ะ ทำเหมือนเนื้อไก่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้ววันจะเก็บไว้ทำ ผัดกะเพราจานหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปกินที่ทำงานนะคะ เอาเลือกขาอวบๆไว้ผัดกะเพราค่ะ ได้มาเยอะอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดขอนสนค่ะ เห็ดหนังไก่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดหนังแกะนึ่งจิ้มแจ่วอร่อยมากๆ จะคล้ายกับเนื้อปลาหมึกเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานึ่งเห็ด3อย่าง กินกับพริกแจ่ว แจ่วพริกสด หรือพริกกระเทียมนั่นเองค่ะ มาจ้ารอชิมด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยววันพาทำค่ะ นี่นะคะ สะอาดมากค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเลอะเละนะคะ แล้วก็วันนี้ได้สวยมาก ไม่มีรอย หนอนกินเลยค่ะทุกคน นี่คือ เห็ดหนังแกะนะคะ เห็ดหนังแกะจะคล้ายๆกับเห็ดขนมปังค่ะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลคือจะเป็นเห็ดขนมปังแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่นี่คือออกฟ้าๆจะมีความออกฟ้าๆเขียวๆคือ เห็ดหนังแกะค่ะ มันก็จะ ปาดเร็วๆทำเร็วๆนึ่ง วันนี้ออกจากป่าก็คือเย็นมากเลยค่ะทุกคน ส่วนคลิปเก็บเห็ดก็ไปดูที่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ส่วนช่องนี้ก็มากินกันค่ะ ทำชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ สวยทุกดอกเลยค่ะ ความแน่นรสชาตินะคะ เหมือนปลาหมึกเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ รอชม รอชม เดี๋ยวเราไปเร็วๆ แล้วเดี๋ยวเรามารอชิมกันนะคะ นี่อร่อยที่สุดในบรรดานึ่งจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็เห็ดขอนสนนะคะ เห็ดขอนสนเป็นเห็ดชนิดเดียวที่ต้องต้มหรือนึ่งมากกว่า 15 นาทีค่ะ แต่ว่าเราก็นั่นแหละค่ะ นึ่งรวมๆกันนะคะ เห็ดหนังไก่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตอนนึ่งเลยนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ล้างแล้วก็นึ่งได้เลยค่ะ ก็นึ่งเช่นเดิมค่ะ เราก็จะใส่เครื่องหอมที่เรามีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตะไคร้แห้งกับใบมะกรูดเช่นเดิมค่ะ ขอให้มันแบบแห้งๆนะคะ มันจะน่ากินมากนะคะ กลิ่นมันจะหอมน่ากินค่ะทุกคน วันนี้เรามีแบบเครื่องแห้ง เครื่องแกงแห้ง พริกสมุนไพรแห้งเยอะเลยนะคะ เราก็ใส่ไม่อั้นค่ะ อีก 15 นาที เรามาชิมกันจ้า เห็ดนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นี่ค่ะ เห็ด 3 อย่างของเราวันนี้นะคะ เอามาเทใส่จานค่ะ ตอนนึ่งไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ แล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับ ความอร่อยอยู่ที่ซีอิ๊วขาวค่ะ พี่ๆน้องๆ เติมซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมด้วยค่ะ มันจะมีรสชาติที่อร่อยขึ้นเยอะมาก ต้องลองค่ะ ต้องลอง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วพริกสดกัน อดใจไม่อยู่ขอกินเห็ดขอนสนก่อนนะคะ ดูแจ่วพริกสดกันค่ะ ก็จะเป็นพริกกระเทียมโขลกธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ สูตรนี้แหละอร่อยสุดแล้วค่ะ ตอนที่โขลกมันก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ มะนาวค่ะ โอ้ย เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก ต้องเปรี้ยวๆ นะคะ พี่ๆ น้องๆ แซ่บเลย ใส่เกลือแล้วแต่ก็ต้องใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ใส่เกลือแค่ให้พริกมันไม่กระเด็นใส่ตาค่ะทุกคน แล้วก็ต้องใส่ผงนัวด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็มาชิมกันค่ะ เห็ดแต่ละชนิดรสชาติเป็นอย่างไรนะคะ กินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ พี่ๆ น้องๆ สำหรับคนที่รอชมนะคะว่าวันจะเอามาทำอะไรกินเนี่ยละค่ะ หนึ่งเมนูของเห็ดที่วันชอบมากนะคะ ก็คือแจ่วพริกสดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กินเลย กินเลย เมนูวันนี้นะคะ แซ่บอย่าบอกใคร นี่รสเด็ดเลยนะคะ มาค่ะ พี่ๆ น้องๆ ถึงเวลาชิมเห็ดของเราแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูใกล้ <coughs> กลิ่นพริกค่ะ เรามาดูใกล้ๆ ก่อนนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะให้ดูที่เห็ดก่อนค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะวันนี้ อันนี้คือขออนุญาตใช้มือค่ะ แซ่บดี เห็ดหนังแกะ เวลานึ่งแล้วจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แตกต่างจากเห็ดขนมปังค่ะ ซึ่งวันเคยกินครั้งหนึ่งกลิ่นมันเหมือนแอมโมเนีย วันเลยไม่กินอีกเลยนะคะ วันกินแต่เห็ดหนังแกะค่ะ ที่มันจะเป็นสีฟ้าๆ เวลาเราเก็บนะคะ มาเลย แซ่บมากพี่น้องเอ้ย แจ่วพริกสด ต่อค่ะ อันนี้เป็นเห็ดขอนสนนะคะ ที่ให้คะแนนความอร่อย ในบรรดาพวกนี้เห็ดขอนสนอร่อยที่สุดตอนนี้นะคะ มันจะมีความหวานอยู่ข้างในค่ะ เหมือนเห็ดปลวกบ้านเราจริงๆ นะคะ เห็ดขอนสน รสชาติเหมือนเห็ดปลวกมาก เห็ดหนังไก่ค่ะ นึ่งจิ้มแจ่วเนี่ยนะคะ เหมาะกับเห็ดทุกชนิดค่ะ แต่ว่าเห็ดมันปูสีเหลืองไม่อร่อยนะคะ มันมีสเต็กหมูด้วยค่ะ มีหมู มีตะไคร้ติดที่เห็ดด้วย พี่น้องๆ อร่อยมาก แค่นี้เองค่ะ แจ่วพริกสดกับกระเทียม จริงๆ ถ้ามีผักชีใส่จะอร่อยนะคะ บังเอิญว่าวันมัวแต่เข้าป่า วันไม่ได้เข้าห้างเลยทุกคน ได้เห็ดหนังแกะที่สวยมาก หอมแดง หอมหมูแก้มแก้เผ็ดค่ะ อร่อยถูกใจแหละ อร่อยเหมือนเห็ดปวกบ้านเราจริงๆค่ะ หวานค่ะ อย่างอื่นตรงนี้ไม่หวานนะคะ เห็ดขอนสนหวาน อร่อยมาก ชิมให้พี่ๆดูนะคะ เป็นมื้อเย็นกินไม่หมดแน่นอน เยอะมาก สามอย่างตรงนี้ เห็ดขอนสนอร่อยสุดค่ะ รองลงมาจะเป็นเห็ดหนังแกะ มันจะมีความกรุบกรอบเหมือนปลาหมึกนะคะ เห็ดหนังไก่จะไม่กรุบค่ะ มันเหมาะกับการทำผัดกะเพรา มากกว่านึ่งจิ้มแจ่ว อันนี้เหมือนปลาหมึก ฟินเลย แซ่บมากพี่ๆ ช่วงเจด้วยนะคะ เห็ดเมืองไทยก็อร่อยนะคะทุกคน เอาเห็ดเมืองไทยหลายๆชนิดมานึ่ง แล้วก็ทำแจ่วพริกสดแบบนี้ค่ะ อร่อย อร่อย อันนี้มันเป็นดอกเล็กเกินนะคะ เห็ดขอนสน บางคนบางท่านอย่าลืมนะคะ เป็นเห็ดที่ต้องระวัง ในประเทศนอร์เวย์และสวีเดน ถือว่าเคี้ยวยาก ไม่ใช่เคี้ยวยาก ย่อยยากนะคะสำหรับบางคนค่ะ ส่วนของวันลองกินเป็นปีที่2ค่ะ วันนี้จัดว่ากินเยอะ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะท้องอืดไหมนะคะ แซ่บมากค่ะพี่ๆน้องๆ วันก็ขอจบคลิปพากินแซ่บๆเอาไว้เท่านี้นะคะ รอชมเมนูอื่นของเห็ดป่าสวีเดน เดี๋ยววันจะทยอยทำให้ชมค่ะ ช่วงนี้มีเวลาว่างแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นเมนูจากเห็ดค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อีกช่องทางหนึ่งของมาดามบ้านนาสวีเดน ช่องนี้จะเน้นทำอาหาร แล้วก็กินให้พี่ๆคุยกันสนุกๆค่ะ แล้วก็จะมีแม่ครัวอีก2ท่านคือพี่ดวงนะคะ แล้วก็พี่สมนึกค่ะ เปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่ ลาดพร้าว 80 ซอย 26 นะคะ ยังไงก็ไปชิมไปชมกันได้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ